รพสตใกล้ชิดกับ
พี่น้องประชาชน
โดยเฉพาะที่นี่
รพสตบ้านนาขาม
อำเภอ
เมือง
จังหวัด
สกลนคร
ถ่ายโอนภารกิจแล้วดีหรือไม่ดี
ไปถามชาวบ้านดู <laughs> เมื่อกี้ชาวบ้านบอกแล้วว่าดีฮะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ที่รพสตบ้านนาขามอำเภอเมืองของจังหวัดสกลนครนะครับ เรามาดูที่นี่เป็นรพสตที่ถูกถ่ายโอนไปสังกัดกับอบจสกลนครเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เหล่านี้นะก็เป็นส่วนหนึ่งของคนไข้ที่มารับบริการ
ชื่ออรุณศรีธารสาครับ
คุณลุง รับบริการเรื่องอะไรครับ
ผ่าตัดไส้ติ่งครับ
ผ่าตัดไส้ติ่งมา
ครับ
แล้วมาทำไมที่นี่
มาล้างแผลครับ
มาล้างแผลทุกวัน
ครับ
อยู่ใกล้บ้านไหมครับตรงนี้
ใกล้ครับ
ใกล้บ้าน ก็เลยสะดวก
ครับ
ทีนี้การบริการเป็นเป็นไงบ้างครับเราได้ที่สะดวกใกล้บ้าน แล้วก็มาหาคุณหมอท่าน
ก็ดีมากครับ
ดี
ครับ
อืม นะสะดวกสบาย
ครับครับ
ตั้งแต่เป็นเป็นไส้ติ่งไปผ่าตัดไส้ติ่งที่โรงพยาบาลในเมืองใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มาดูแลรักษาแผลตรงนี้
ครับ
ไม่ได้เสียเงินสักบาท
ไม่ได้เสียเงินสักบาทครับ
ใช้อะไรฮะใช้สิทธิ์อะไรครับ
สิทธิประกันสังคมครับ
สิ่งนี้ดีไหมครับที่ รัฐ ได้จัดสรรแล้วก็บริการ
ดีครับ
ดีนะ
ครับผม
อืม ก็ หาที่ไหนไม่ได้นะครับในโลกนี้บางทียังไม่มีเลย เออแต่ในประเทศไทย เรามีเนาะ
ครับ
ถามอีกท่านหนึ่งนะ
ชื่อเกษมอัยศูนย์ค่ะ
เป็นชาวบ้านแถวนี้ ในตำบลนี้ ใช่ไหมครับ
อยู่บ้านม่วงเลยค่ะ
คนละบ้าน
ค่ะ
คนละบ้านแต่ว่ามาที่ที่เนี่ยนะมาทำไมครับนี่ครับ
มาเอายาค่ะยาจิตเวชหมอเพิ่นไปเอาเมื่อวานเลยนะ
ยาแก้อะไร
จิตเวชนี่นะ
อ๋อ
แบบเขาส่งมาบ้านขามก็เลยมาเอา
แบบว่าคุณป้าต้องดูแลคนไข้จิตเวชอยู่ หรือตัวเองเป็น
ค่อยนี่แล้วเป็นค่อยกินยาตลอด
อ๋อรับยาไป แล้วแล้วอาการมันเป็นไงเรารู้ตัวเองไหมครับ
บอกแบบ ถ้า ถ้าบ่เครียดกับบ่เป็นหยังถ้าเครียดแล้วมันสิเจ็บหัวบ่ได้
อ๋อแล้วยาช่วยบรรเทาได้
จ้ะ
ก่อนจะเป็นโรคนี้สาเหตุเกิดจากอะไรพอทราบ
โอ้ยมันหลายเรื่องได้เทิงลูกเทิงผัวเทิงหลานเทิงครบเบิดมันก็เลยเป็นตะกี้ก็บ่ได้เป็นนะ
เหรอ อืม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  อ๋ออ๋อปัญหารุมเร้าเนาะ
ค่ะ
ปัญหารุมเร้าเข้ามาเราเลย กดดันเราจนเป็นแบบนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องนะครับปัญหาต่างๆนั่นก็ต้อง ดูแลตัวเองด้วยอย่าให้มันรุมเร้าแบบนี้นะฮะ มันเป็นเรื่องไม่ดีนะก็ได้ยาไปก็ สงบได้ ต้องเรียนถามท่านผู้อำนวยการรพสต บ้านนาขามนะครับว่า กรณีที่มีการถ่ายโอนอำนาจของรพสต จากกระทรวงสาธารณสุขนะครับเข้ามาอยู่ใน การดูแลของอบจ.สกลนครเนี่ย มันก่อเกิดความ คล่องตัว ในการบริการ พี่น้องประชาชน มากน้อยแค่ไหน
ครับที่จริงแล้วจะจะถ่ายโอนหรือไม่ถ่ายโอนนะครับเราก็ให้บริการประชาชนเหมือนเดิมนะครับก็ในพื้นที่ก็ไม่เห็นว่ามีความแตกต่างนะครับว่าเราถ่ายโอนหรือไม่นะครับแต่ในเรื่องของการให้บริการนะครับถ้าช่วงที่เราถ่ายโอนนะครับเรารู้สึกว่าเราเข้าถึงพื้นที่นะครับเข้าใจปัญหาของชุมชนได้มากยิ่งขึ้นดังนั้นนะครับในเรื่องของการจัด
อืม
ในเรื่องของการให้บริการนะครับเราสามารถที่จะ จัดระบบการให้บริการด้วยตนเองได้คล่องตัวขึ้นนะครับแล้วก็ประชาชนก็เข้ารับบริการ ได้ง่ายแล้วก็ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับกรณีของ งบที่ต้องใช้เมื่อก่อนใช้งบจากกระทรวงตอนนี้มาใช้งบจากอบจ.ถูกต้องไหม
ก็ ก็มีทั้งงบจากสปสชนะครับในเรื่องของ
อืม
รายหัวประชากรในพื้นที่แล้วก็งบของการสนับสนุนด้านการพัฒนาด้านสาธารณสุขของอบจ.นะครับตามขนาด เอส เอ็ม แอล นะครับผมครับ
อืม ตรงนี้ก็ไม่มีในความรู้สึกไม่มีความแตกต่างอะไร เพราะหน้าที่เราบริการพี่น้องอยู่แล้ว
ครับในในเรื่องของการให้บริการก็ไม่แตกต่างนะครับแต่ในเรื่องของโครงสร้างบริหารก็อาจจะมีในช่วงแรกอาจจะมีแตกต่างบ้างเล็กน้อยนะครับซึ่งหลายที่ก็คงจะปรับตัวในเรื่องของตั้งแต่การถ่ายโอนมาอยู่อบจ.นะครับคิดว่าในอนาคตนะครับก็คงจะเริ่มดีขึ้น เรื่อยๆนะครับผมครับ
ครับ แล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้โครงสร้างตรงนี้ต่อไปในอนาคตภายภาคหน้า มันน่าจะเป็นทั้งจังหวัดถ้ามีความพร้อม อย่างนั้นไหมครับ
อันนี้ในความคิดเห็นของผมนะครับผมว่า
อืม
ถ้าทั้งจังหวัดนะครับถ่ายโอนทั้งหมดนะครับถ้ามีความพร้อมนะครับผมคิดว่าในเรื่องของการเชื่อมโยงระหว่างในเรื่องของด้านสาธารณสุขนะครับน่าจะเป็นในเรื่องของเรื่องเดียวกัน นะครับไม่ต้อง แยกว่าในในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าของท้องถิ่นนะครับผมคิดว่าถ้าถ่ายโอนก็น่าจะเป็นในเรื่องของการให้บริการน่าจะดียิ่งขึ้นนะครับ
อืมอืม เพราะว่าท้องถิ่นเขาใกล้ใกล้ชิดอยู่แล้วเนาะ
ครับครับใกล้ชิดครับ
อ่าเพราะว่า เขาหาเสียงมาจากประชาชนเขาย่อมดูแลประชาชนแล้วทางผอ.มีอะไรจะพูดถึง ระบบการ บริการที่เราทำกับพี่น้องซึ่งอยู่ ในหมู่บ้าน เชิญเลยครับ
คือระบบการให้บริการนะครับก็ในหน่วยงานของเรานะครับก็จะเน้นในเรื่องของ ความใกล้ชิดคือการให้บริการ ตามบริบทของพื้นที่ของรพสตบ้านนาขามนะครับให้เข้ากับพื้นที่นะครับแล้วก็ประชาชนนะครับที่มีปัญหาด้านสุขภาพนะครับให้สอดคล้องกับในเรื่องของการแก้ไขปัญหา ในพื้นที่แล้วก็จัดการ บริการ ให้ ให้ครอบคลุมนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการพัฒนาด้านการบริการนะครับเช่นในชุมชนนะครับเราก็จะเน้นในเรื่องของเชิงรุกการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรด้านสาธารณสุขในชุมชนนะครับเช่นอสม ซี จี นะครับให้มีศักยภาพแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของการดูแลประชาชนในในหมู่บ้านนะครับในส่วนของรพสตนะครับก็จะ เพิ่มศักยภาพนะครับทั้งระบบการให้บริการในเรื่องของการมาตรฐานการให้บริการนะครับรวมไปถึงการนำเทคโนโลยีนะครับที่มาใช้ในเรื่องของการให้บริการด้านสุขภาพนะครับเพื่อให้ทันสมัยแล้วก็ให้เป็นปัจจุบันนะครับเหมือนกับมาตรฐานอื่นนะครับที่หน่วยบริการที่อื่นมีครับผมครับ
ครับเหมือนว่าเราช่วยปะทะประทังพี่น้อง ตรงนี้ไว้เป็นเบื้องต้นไม่ต้องเขาหลั่งไหลเข้าไปในเมืองไปแออัด ยัดเยียดกันอยู่ที่นู่นนะครับเจ็บเล็กเจ็บน้อยก็มาตรงนี้ อย่างนั้นไหมครับ
ใช่ครับ ครับพอถาม ประชาชนในพื้นที่นะครับก็มารับบริการที่นี่ก็สะดวกนะครับพร้อมกับลดค่าใช้จ่ายในการที่จะเดินทางไปรับการรักษาในโรงโรงพยาบาล ศูนย์นะครับถึงแม้ว่าระยะทางไม่ไกลนะครับแต่ไป โรงพยาบาลครั้งหนึ่งก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับ
กระผมนายสุวพันธ์ขโยธาผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลธาตุเชิงชุม ประธานเครือข่าย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพจังหวัดสกลนคร
ท่านอยู่ในภาคของการเมืองท้องถิ่น
อยู่ในภาคราชการครับซึ่งได้รับคำสั่งจากท่านนายก
เอาเลย
ให้ทำหน้าที่เพราะว่าเราถ่ายโอนมาจะไม่มีสาธารณสุขอำเภอครับไม่มี
เอาเลย
ท่านสาธารณสุขจังหวัดครับ
อ๋อไม่มี
จะขึ้นตรงกับ ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขแล้วก็คณะผู้บริหารก็คือท่านนายกแล้วก็คณะบริหารของอบจครับผม
อ่าเดี๋ยวอธิบายผมนิดหนึ่งนะ ไม่มีสาธารณสุขอำเภอ ไม่มีอะไรอีกนะฮะ
สาธารณสุขจังหวัด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
ในแพทย์สุข อืม
เพราะเดิมนะมันจะต้องการบริหารจัดการโดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
ไปขึ้นกันทางนู้น อืม อ่า
แล้วก็ดูแลสาธารณสุขอำเภอแล้วก็
อืม
ท่านสาธารณสุขอำเภอก็มาดูแลพวกเรา
อืมอืม
ทั้งนโยบายการดำเนินงาน ต้องรายงานผ่านนี้ขึ้นไปครับผม
อืม อ่า ตอนนี้ไม่ต้องตอนนี้ไปขึ้นกับกองอะไรนะฮะ
กองสาธารณสุข
ของอบจ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดครับผม
อืมแต่สาธารณสุขอำเภอ นะครับสาธารณสุขจังหวัดยังมีอยู่แต่เขาไปดูส่วนอื่นไม่มาดูอันถ่ายโอนนี่แล้ว
มีอยู่ครับ เขาก็เป็นหน่วยประสานครับ
ประสานยังประสาน
นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขก็จะ
อืม
ผ่องถ่ายมาที่
อืมอืม
นายกครับ
อืม
มาที่ผู้ในการกองสาธารณสุขแล้วก็จะเป็นผู้บริหารที่สั่งการลงมากับเรา
อืม
โดยระเบียบและกฎหมายครับ
อืมแต่ตัวท่านเป็นราชการ
ราชการครับ
นะครับเพราะ
เป็นผู้อำนวยการนะครับ
อ่าอ่า
ที่มีคำสั่งพิเศษของท่านนายกตั้งขึ้นมาให้
อืม
ดูแลกำกับบริหารจัดการรพสตที่
อืม
อยู่ใน องค์การบริหารส่วนจังหวัดครับซึ่งสกลนครเรามีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแห่งในสิบแปดอำเภอครับ
อ่า อืม
ครับผม
แล้วถ่ายโอนไปเท่าไหร่แล้ว
ตอน ทั้งหมดมันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบแปดครับ ผู้ดีถ่ายโอนมาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหลืออยู่สิบเก้าแห่งครับผม
โอ้เกือบทั้งเกือบจะหมดแล้วนะ
จะหมดแล้วครับ
โอ้โอ้โอ้แสดงว่าดีถึงถ่ายถ่ายไวมากเลย
ครับปีแรกถ่ายมาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วก็
<laughs> โอ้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 
มีปีที่สองถ่ายโอนมาเพิ่มอีกห้าครับที่เหลือสิบเก้าแห่งก็ยังไม่ตัดสินใจจะถ่ายโอนครับผม
อืม เหรอ
ครับ
ก็ไม่แสดงว่าไม่มีใครที่มาขวางมาอะไรการถ่ายโอนตรงนี้นะ
ไม่มีครับเรา
ชอบเลย
เราถ่ายโอนด้วยความสมัครใจครับ
อืม อดจะถามไม่ได้เรื่อง งบประมาณเราเคยได้กับกระทรวงตอนนี้มาได้กับอบจเนี่ยนะ แล้วมันติดขัดบ้างไหม มันมันลื่นไหลไหม
ก็ลื่นไหลครับเพราะว่าโดยสำนักงบจะโอน
อ่า
เงินสนับสนุนการบริการเป็น เอส เอ็ม แอล นะครับ
อืมอืมอืม
ตามขนาดของรพสตครับ
อืมอืม
ซึ่งรพสตจะมีอยู่สามขนาด
อืม
ขนาดแรกก็คือขนาด L ขนาดใหญ่ แล้วก็ขนาด M ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กครับ ขนาด S ครับอยู่ที่จำนวนประชากรครับผม
อ๋อ อืมอืมอ๋องบนี่มาจากสำนักงบเลยเนาะ
ครับ
อ่าอ่า
และงบเงินเดือนก็เหมือนกันครับ
อืม
ของพวกเราข้าราชการที่ถ่ายโอนจะ มีเลขตำแหน่ง
อืม
วงเล็บถอถุงครับ
อืมอืม
คือถ่ายโอนซึ่งเราจะได้เงินจาก เงินเดือน ค่าตอบแทนแล้วก็เงินสวัสดิการต่างๆของข้าราชการเนี่ยจากสำนักงบโดยตรง
อืม อืม
มีการคีย์ระบบ บี บี แอล ครับ
อืม
รับงบจาก สำนักงบโดยตรงครับผม
อืมอืมเพราะเพราะเพราะฉะนั้นทั้งงบการ บริหารบุคลากร และงบไป ช่วยรพสตในการบำรุงรักษาดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ย ก็มาจากสำนักงบ เป็นส่วนใหญ่
ก็ ไม่ไม่ใช่ส่วนใหญ่นะครับสำนักงบจะได้ในเรื่องของ การพัฒนาและก็เรื่องของเงินบุคลากร
อืม
มากกว่า
อืมอืม
ส่วนเงินต่างๆเราจะรับสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเหมือนเดิมครับ
ครับ อ๋อ
เพราะว่าเราดูแลประชากร
ที่ว่าคนละครึ่ง ใช่ไหมครับ
มีเงินโอ พี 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 นะครับเงินที่ส่งเสริมป้องกันครับ
อืมอืม อืมอืมอืม
ก็เราได้รับเหมือนเดิมครับ
ที่ว่าคนละครึ่งถูกต้องไหม
ซึ่ง
ที่ที่สปสชออกครึ่งหนึ่งอบจออกครึ่งหนึ่ง อย่างนั้นน่ะใช่ไหม
เป็นเงินของเป็นเงินรายหัว
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
เป็นเงินรายหัวครับตัวนี้เป็นเงินรายหัวเงินเขาเรียกว่าเงิน
อืมรายหัวอะไร
ยู ซี เนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เงินรายหัวประชากร
กับเงินผลงาน
ครับแล้วก็จะมีเงินผลงานที่พวกเราทำกิจกรรม
อืมอืม อืม
แล้วก็คีย์เข้าระบบ เจ เอช ซี เอส หรือระบบ ฐานข้อมูลก็จะไปปรากฏที่สำนักงานกองทุนหลักประกันสุขภาพ
อืมอืม
ของเราก็เขตแปดอยู่ที่อุดร
อ่า
มีอยู่เจ็ดจังหวัด
เขาก็จะส่งงบมาให้ใช่ไหมครับ
ครับ ก็ส่งตรงมาให้
ส่งตรงมาให้
รพสตเลยบางอยู่ที่เงื่อนไขครับที่เราตกลงกัน
อืมอืม อืม ครับครับ
ทางจังหวัดกับ
เพราะเพราะว่า
สาธารณสุขจังหวัดครับ
เพราะว่าสปสชก็ ทำข่าวแล้วผมก็ไปทำข่าวสปสชนะ
ครับ
เอ่อแสดงเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาอีกว่าสปสช กับอบจเนี่ย จะใส่งบมาคนละครึ่ง อ่าอบจครึ่งหนึ่งสปสชครึ่งหนึ่งอย่างโครงการสมมติมีโครงการนี้โครงการนี้คนละงบนะ
มันเป็นคนละอย่างครับผม
เอาคนละงบ
ตัวนั้นจะเป็น long term care
แต่ ใช่ครับอันนั้นเป็น
อืม
long term care
อ่า
มันจะเป็นโครงการอยู่ครับคือสปชเขาจะมีกองทุนแต่ละกองทุนครับ
อ๋อครับครับ
ที่แยกการบริหารจัดการนะครับ
อืม
สปชคือผู้ซื้อบริการให้ประชาชนครับผม
อืม
เราคือผู้ขายบริการเราคือผู้ให้บริการแล้วก็รับงบประมาณที่มาดูแลประชาชนของเขาครับ
อืมอืมอืม
ภายใต้เงื่อนไข แต่กองทุนเนี่ยมันจะมีจำกัดสมมุติว่ากองทุนเนี่ย
อืม อืม
ห้าร้อยล้านเนาะ ก็ถ้ามีผลงาน ก็จะหารเงินในห้าร้อยล้านถ้าคนทำน้อยก็จะได้เยอะแต่ถ้าคนทำเยอะ
อืม
กองทุนเนี่ยจำกัดด้วยห้าร้อยล้านก็จะกระจายออกไปครับ
อืม อืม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 
มันเลยได้เงินไม่เท่ากัน
อืม อ่ะไม่เป็นไร
ครับผม
มันค่อนข้างจะซับซ้อนแต่ถามนิดนึงว่าทำไมตอนนี้สปสชโดนขย่ม
ครับ สปชชเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาก็
ทั้งที่เขาทำดีนะ
ครับเอกลักษณ์ของเขาก็คือ เขาจะมีมีผลงานก่อน ที่จะให้เงินมาครับ
อืม
ซึ่งเงินมันจะมามามาไม่ไม่ตรง
อืมอืม
คือสมมติว่าเราทำผลงานแต่ปีกายเขาเพิ่งให้มาปีนี้แบบนี้
อืมอืม
มันก็จะ มันก็จะมีการตามเงินนะครับ
อ๋อ
บางทีแม่ขายเราเนาะอันนี้ไม่ได้พูดพิงใครนะครับ
อ่า อ่าอ่า
ก็เป็นแม่ขายก็รับเงินมาก็ไม่โอนให้ลูกขายแบบนี้นะครับลืมครับ
ไอ อืมอืม อ่า อ่าอย่าง อย่างทุกวันเนี้ยโรงพยาบาลเอกชนที่เขามาร้องเยอะๆนะ
ครับ
ว่าฉันรักษาไปตั้งร้อยล้าน
ครับ
ทำไมคุณไม่โอนงบฉัน จะล้มละลายอยู่แล้ว อย่างนี้ใช่ไหมที่พูดอย่างเงี้ย
เขาโอนให้ช้าครับ
ช้าแต่ไม่เคยบิดพริ้ว
ช้า ไม่บิดพลิ้วครับได้แน่นอนครับสปสชโอนตามบริการจริงครับ
แต่ช้า อืม อืมอืมมา
แต่อยู่ที่เราว่าจะตรวจสอบว่าของเรามีเท่าไหร่
อืมอืม
แล้วเราค่อยไปเอากับแม่ขายครับบางบางอย่างที่ฝากไว้แม่ขาย
อืม อืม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 
แต่ถ้ากิจกรรมไหนที่โอนตรงรพสตเนี่ยเราก็รับเลยครับรับแบบไม่มีเงื่อนไขเลยครับ
อืมอืมอืม
อ่าเพราะมีเลขบริการเราครับผม
มา ครับมาแต่มาสาย
มาสายครับ
ต้องรอหน่อย
จะไม่มาตรงครับ
อ่า
ครับ
ทีนี้มันยังมีโรงพยาบาลของรัฐ บางโรงพยาบาลก็ออกมาร่วมขย่มด้วยนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะเห็นเห็นในข่าวนะเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับก็เหมือนกันครับ โรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนก็บริการบริหารแบบคล้ายๆกันครับ
เหมือนกันอืมอืมอืม
แต่บางโรงพยาบาลก็ได้กำไรก็มีส่วนอื่นที่เสริมครับ
อืม อืม
ส่วนที่ขาดทุนก็อาจจะ
โอเค
ทำปกติ
อ่าตรงนั้นไม่เป็นไรครับอันนี้ผมถามเอาความรู้เฉยๆแต่ว่าตัวท่านเนี่ยเป็นราชการ แล้วก็นั่งทำงานอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
เอ่อ ในความเห็นท่านพึงพอใจไหมกับที่สปสชทำแบบนี้
ก็ ก็มีข้อเสนอให้คณะกรรมการระดับจังหวัดอยู่ว่า
อืม
บางกิจกรรมที่รพสตน่าจะได้เต็มที่ ก็ไม่ควรจะไปไปฝากไปกับแม่ข่าย
อืม
แต่ส่วนไหนที่แม่ข่ายเขาดูแล ก็เหมือนเดิมเราก็ต้องขาดจากแม่ข่ายไม่ได้แม่ข่ายเขาจะมีแพทย์มีเภสัชเนาะที่ดูแลพวกเราครับ คือเขามีอำนาจ คือมี มีศักยภาพดีกว่ารพสต เราต้องยอมรับ
อืมอืม
แต่ว่าบางกิจกรรมที่เราทำเองเนี่ย ไม่ควรจะไปเอาเงินไปฝากไว้เอาเขาควรจะโอนตรงมา
อืม
ให้เพิ่มขึ้นครับ
อืมอันนี้เป็นความเห็นเนาะ
ใช่ครับ
อืมอืม ก็แต่มีอยู่คำหนึ่งที่ท่านเป็นข้าราชการ แต่ท่านพูดถึงการเมือง เมื่อสักครู่เนี่ย พูดได้ น่าประทับใจ ท่านบอกว่า เป็นเสน่ห์ของการเมือง แม้เรื่องมันจะปวดหัว ในบ้านในเมืองเนี่ยทำไมท่านมองว่าการเมืองมันมีเสน่ห์อันนี้ถามความเห็นส่วนตัวฮะ
ครับความเห็นส่วนตัวการบริหารจัดการครับคือคนที่มาเป็นนักการเมืองเนี่ยต้องเข้าใจประชาชนครับ
อืม
ว่าเขาต้องการอะไร
อืม
แล้วก็ตอบสนองเขาได้ไหมครับเป็นผู้ที่มาบริหารจัดการดูแลความทุกข์ความสุขของประชาชน ถ้าสมมติว่าเราทำดีตอบปัญหาตอบโจทย์ได้ให้ประชาชนเราก็ได้เข้ามาบริหารจัดการครับ
อืม
ถ้าสมมติเราทำไม่ดีหรือเรา
อืมอืม
เราเราขาดตกบกพร่องในส่วนที่จะดูแลประชาชนเขาก็ไม่เลือกเรา
อืม
แสดงว่าประชาชนก็สามารถเลือกคนที่จะมาดูแลพวกเราได้ครับผม
อืม เนาะนี่คือเสน่ห์
ครับ
อืม
คือไม่ได้มาโดยตำแหน่งแบบสั่งมาจากส่วนกลาง
อ่าอ่า อ่าอ่า
ครับเหมือน ข้าราชการทั่วไปครับผม
อืม เป็นการเหมือนคานอำนาจไงนะระหว่างข้าราชการ กับการเมือง
ใช่ครับ
นะอันนั้นมาบริหารอันนี้ก็ทำงานไป
ครับ
เออก็เป็นอีกมุมมองหนึ่ง เสน่ห์การเมือง สมัยโบราณก็มีนั่นไงเพลงมนต์การเมือง <laughs> ก็วนๆอยู่เนี่ยนะ ต้องบอกว่าสกลนครนะครับเป็นเมืองที่มากมนต์เสน่ห์ เมืองหนึ่งของอีสานเหนือ และมนต์เสน่ห์นี้ก็เป็นที่ ฝังติด ในอารมณ์แล้วก็ชีวิตจิตใจของผู้คนที่ผ่านผันมาที่เมืองนี้ซึ่งนั้นก็ รวมถึง ผมด้วย และอีกท่านหนึ่งที่พูดได้กินใจมากเลย ท่านเป็นข้าราชการแต่ทำงาน อยู่กับฝ่ายการเมืองของอบจ วันนี้มีการถ่ายโอนอำนาจการบริหารงานนะครับของรพสต เกือบจะทั่วประเทศเข้ามาอยู่กับฝ่าย ท้องถิ่นนะครับให้ช่วยกันบริหาร ต้องถามท่านรองนายกอบจนะ
ครับ
ของสกลนครว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาเนี้ยมันเดินถูกทางหมดแล้วใช่ไหมครับ
พินิจเมธทีฆธนานนท์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครครับครับแน่นอนครับ ผมเชื่อว่าการที่ถ่ายโอนภารกิจให้ทางท้องถิ่นได้ดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นการ เดินมาถูกทางแล้วครับเพราะว่า ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นเขาก็จะมีความต้องการที่แตกต่างกันหลากหลายคนท้องถิ่นจะสามารถแก้ปัญหาของคนท้องถิ่นได้เองครับ
แล้วเท่าที่ท่านได้พูดคุยกับ พี่น้องประชาชนตามท้องถิ่น นั้นๆ เสียงตอบรับของเขาเป็นยังไงบ้างครับที่เขามาให้มารับบริการจากเรานะฮะท่านเนี่ย
ครับลองนึกภาพดูว่าโรงพยาบาลในในแทบจะทุกจังหวัดจะมีเต็มที่ก็คือในระดับอำเภอแต่ในระดับตำบลเนี่ยยังยังไม่มีโรงพยาบาลเป็นของตัวเองคราวนี้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยหรือรพสตเนี่ยก็จะเป็นหน่วยบริการทางด้านสาธารณสุขที่ให้บริการ ในในเบื้องต้นในพื้นฐานนะครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมเป็นการสร้างไม่ใช่ซ่อมนะครับเราเป็นการสร้างสุขภาพสุขภาวะที่แข็งแรงให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
นะ ก็เรียกว่า เราใช้ เสียงของพี่น้องประชาชนเนี่ย มาสนับสนุนเราเพราะฉะนั้นเราย่อมรู้ไปถึงชีวิตจิตใจและความเป็นอยู่ของเขาได้ดีว่าเขาต้องการอะไร
ใช่ครับใช่ครับ
เนาะ นี่เราจึงเข้าถึงใจเขาได้
ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้น ในบ้านในเมืองเราแล้วก็เจริญก้าวหน้าต่อไป ท่านอยากจะฝากอะไรถึง พี่น้องประชาชนในท้องถิ่นนะว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่นี้มันอาจจะยังไม่ดีทั้งหมดแต่ภายภาคหน้าเราจะทำให้มันดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นครับ
ครับแน่นอนครับในการถ่ายโอนภารกิจด้านรพสตมาอยู่ในการกำกับดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยในจังหวัดสกลนครเองตอนนี้โอนถ่ายมาแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแห่งจากหนึ่งร้อยหกสิบแปดแห่งก็ยังเหลืออีกสิบเก้าแห่งนะครับที่เราทางอบจรอการถ่ายโอนนะครับก็ยินดีต้อนรับทั้งสิบเก้าแห่งที่เหลือนะครับก็อยากให้เข้ามาอยู่ด้วยกันเร็วๆจะได้ทำงานร่วมกันแล้วก็มองไปข้างหน้าเพื่อพี่น้องประชาชนครับ
สิ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้แม้จะยังไม่ดีที่สุดแต่ในภายภาคหน้า เราจะทำให้ดีที่สุด
เราจะทำให้ดีที่สุด
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง